เนยอ๊บสี่สิบแปด ภูมิใจนำเสนอ
อยากเจอทุกคนแล้วค่ะ อืม เหมือนแบบมันเสียเวลาแบบว่า ปีสองปีมาแบบโดยที่แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย ทั้งแบบเวลามันก็เดินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อืม เสียดาย ไม่ต้องคิดถึงอย่าร้องไห้นะ ใช่เลย เข้ากับสถานการณ์นี้มาก เข้าใจ เข้าใจคำนี้เลยที่เตงพูดว่าไม่ต้องคิดถึงนะอย่าร้องไห้คือ โอ้ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอารมณ์อะไรตีกันมั่วไปหมดเลยค่ะตอนนี้ อารมณ์แบบ น้อยใจ คิดถึงด้วยแบบว่าทำอะไรไม่ได้อะเหมือนแบบ ไม่รู้จะทำอะไร ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพนะคะ ของทุกคนนั่นเอง แล้วก็ ของหนูด้วย <laughs> แล้วก็ที่ห่วง มากๆเลยก็คือพ่อกับแม่ด้วยนะคะ หนูก็รักษาสุขภาพดีๆนะคะ คนเก่ง รับทราบค่ะ อยากให้แบบว่า คือแบบพูดว่าให้มันหายไป มันก็คงเป็นไปไม่ได้ มันคงแบบไม่หายไปแต่ว่า อยากให้เขาเรียกอะไรอะ คือสามารถอยู่ร่วม อยู่ร่วม อยู่ร่วมกับมันได้โดยที่ไม่มีอันตราย เขาเรียกยังไงนะ เหมือนแต่ก่อนที่แบบไข้หวัดใหญ่มาใช่ไหม หนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าเหมือนแต่ก่อนที่ไข้หวัดใหญ่มา มันก็เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวแบบเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้เราก็มีแบบว่ารักษาได้อะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นโรคที่แบบเราสามารถเจอแล้วก็แบบไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ขนาดนั้น ก็คิดว่าเมื่อไหร่เจ้าโควิดเนี่ยจะแบบเราจะสามารถแบบใช้ชีวิตอยู่กับมันได้นะ เพราะถ้าบอกว่าจะให้มันหายไปอะไรเงี้ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ น้อยนะเอาจริงๆน้อยมากแบบมันเหมือนอะไรกำลังจะดีขึ้นเลยอะค่ะในตารางงานหนูอะกำลังจะมีมีแบบกำหนดการแบบว่าเอ้ยพูดได้ไหมไม่รู้ <laughs> แบบว่าแบบว่าเราจะได้แบบเพลงเพลงกำลังจะออกใช่ไหมคะซิงเกิลล่าสุดอะไรเงี้ยคือมันกำลังจะแบบได้หนูอยากขึ้นเวทีอะจริงๆหนูอยากแสดงแสดงที่แบบว่าไม่ได้ออนไลน์แสดงที่มีทุกคนนั่งดูดีใจมากตอนที่รู้สึกว่าเฮ้ยสถานการณ์เหมือนแบบเริ่มจะดีขึ้นนะทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้นเริ่มจะได้เจอทุกคนแล้วได้เต้นให้ทุกคนดูอะไรเงี้ยได้ออกเพลงใหม่ให้ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยแล้วหนูเปิดดูปฏิทินบ่อยมากอันนี้คือเรื่องจริงมากที่หนูเล่าไปในวันเกิดว่าจะถึงงานกีฬาสีแล้วอะไรเงี้ยใกล้วันเกิดหนูเปิดดูปฏิทินบ่อยมากทั้งๆที่แบบรู้อยู่แล้วว่าตารางงานมันขึ้นวันนี้วันนี้แต่หนูก็เปิดดูทุกวันเพื่อที่จะได้เห็นว่าเออมันกำลังจะถึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสุดท้ายมันก็มาเป็นแบบนี้ก็นอยนิดนึงแต่ว่าก็ต้องเข้าใจใช่ไหมคะแต่ก็น้อยนิดเสียดายว่า <laughs> ไม่ร้องแต่ว่าเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายอยู่แหละแบบว่า นอยโกรธก็ร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้มันก็เลยแบบ <laughs> ทำไมนะอยากเจอ อยากเจอทุกคนแล้วค่ะอืม <laughs> เราวันที่เรามาเจอกันนะเด็กดื้อรักหนูที่สุดเลยรู้ไหม รักที่สุดเหมือนกันเลยค่ะรู้ไหมทุกคนน่ะคือคนที่ทำให้หนูนั่งเปิดปฏิทินบ่อยที่สุดเลยทั้งที่หนูไม่ได้สนใจเรื่องวันเลยว่าวันนี้จะวันอะไรสมมุติใช่ไหมคะวันกีฬาสีวันเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยคือก็ดีใจมากเลยที่รู้ว่าวันนั้นแบบเออจะได้เจอกันสักทีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ตารางอะไรก็คงก็คงต้องยืดไป ด้วยสถานการณ์ยังไงก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงใหม่ของพวกเราบ้างจังเลยพอเพลงออกมาทุกคนน่าจะมีอะไรให้ได้ดูเยอะมากเลยค่ะ สปอยปะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราก็แบบอัดกันไว้นานแล้วอัดหลายๆอย่างไว้ล่วงหน้านานแล้วทุกคนน่าจะได้ดู กันจะได้ไม่เหงาช่วงที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ ห้ามลืมหนูนะเข้าใจไหมอย่าให้หนูคิดถึงอยู่คนเดียวเข้าใจไหมฮะ <laughs> อยากโดนพี่เนยจีบอยากโดนพี่เนยถีบอะไร <laughs> อยากโดนพี่จีบเหรอคะมีแฟนยังคะว่างไหมคะมีคนดูแลหัวใจหรือยังคะเราดูแลเก่งนะ <laughs> เราขี้อ้อนด้วยนะเรากินเก่งด้วยนะเราแก้มเยอะด้วยนะเรากินเก่งนะต้องพาเราไปกินข้าวด้วยนะเราชอบกินกุ้งเผาแต่เราไม่ชอบแกะเองเธอต้องแกะให้เรานะ <laughs> ตอนในกิตติ้งเราแกะให้เธอเยอะเลยจีบแล้วห้ามเอานิ้วออกจาก ดันคืออะไรอ่ะอ๋อห้ามเอานิ้วออกจากกัน <laughs> จีบแล้วห้ามเอานิ้วออกจากกันเอานิ้วออกจากกันเพราะว่าจะเอามือไปจับมือเธอ มีแฟนแล้วชื่อเนยไง เนยไหนมันเป็นใคร เธอจีบทุกคนนะเลย เอ้าบอกแล้วเป็นคนชอบจีบ ชอบเตาะนิดนึง เจ้าชู้นี่หว่า ไม่ได้เจ้าชู้ เราเรียกว่าเราดูแลทุกคนอย่างทั่วถึงนะคะ งั้นเราโอชิได้หลายคนเนาะ เพราะตามทุกคนแบบทั่วถึง แล้วแต่ แล้วแต่เลย <laughs> ดื้อ <laughs> จะไม่บังคับแล้วค่ะ แต่ก่อนแบบห่วงใช่ไหมว่าแบบไม่อยากให้ทุกคนไปชอบคนอื่น ถามว่าตอนนี้ก็ห่วงแต่ว่าก็กลับมาคิดอีกทีว่า เอ๊ะ เรามีสิทธิ์ห่วงเขาหรอว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความสุขของเขา ก็เลยรู้สึกว่าจะไม่ห่วงแล้วค่ะ จะห่วงเฉพาะคนที่ให้ห่วงเท่านั้น ใครที่ไม่อยากให้ห่วงก็เป็นสิทธิ์นั้นของคุณเลยค่ะ เต็มที่เลยฮะ <laughs> น้องเนยอยู่บนหิ้ง ไม่เอา อยากไม่อยากอยู่บนหิ้ง อยากอยู่ข้างๆเราได้ปะ ไม่ต้องเอาไว้บนหิ้ง <laughs> เอา ขอ how to คิดบวกแบบเนยหน่อยได้ไหมคะ คิดบวกแบบเนยก็คือ เอาไงวะ ต่อยปาก <laughs> หนูไม่ได้เป็นคนคิดบวกนะ เป็นคนคิดมาก แต่ว่าเหมือนพยายามจะหาแบบว่าข้อดีของมันมากกว่า เพราะเหมือนแบบเวลาอ่านหนังสือเวลาดูหนังอะไรเงี้ย หนูเคยเจอแบบเหมือนกับว่าทุกสถานการณ์มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเสมอเลย ถึงแม้บางสถานการณ์เราจะรู้สึกว่ามันคือข้อเสีย แต่เราก็ต้องพยายามหาข้อดี ข้อดู <laughs> ก็ต้องพยายามหาข้อดีให้ได้อะไรเงี้ย อาจจะด้วยเพื่อความสบายใจของตัวเอง เพื่อจะไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ย ก็เลยต้องพยายามหาข้อดีของมันเพื่อให้เรารู้สึกดี เป็นการหลอกตัวเอง <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็รู้สึกคิดแบบนี้ก็จะสบายใจขึ้นค่ะ อยากได้สี่แอคจากพี่เนย อยากได้แนวไหนคะ นี่แทบบ่อยแล้ว <laughs> หนึ่ง สอง สาม สาม เอาไหนดี สาม เอาไหนดี สาม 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 สี่ สี่ น้องเนยสามขวบ พรุ่งนี้จะสี่ขวบแล้วค่ะ พรุ่งนี้หนูจะมาหานะคะ ไม่ต้องคิดถึงนะ เดี๋ยวจะมาหานะ ไม่ทิ้งไปไหนหรอก อยู่ข้างๆตลอดเลยค่ะ เหนื่อยไหม สู้ๆ มีหนูข้างๆนะ เหนื่อยก็ต้องอดทนนะคะ <laughs> เราจะได้แข็งแรง แล้วเราก็จะผ่านไปได้ พอเราผ่านไปได้ เราก็จะรู้สึกภูมิใจ แล้วก็ เอ้ย ฉันเก่งจังที่ฉันผ่านมาได้เลย ทุกคนอย่าคิดว่าอยู่คนเดียวนะ หนูอยู่ข้างๆเสมอเลย ถึงจะมาน้อย แต่ก็คอยสอดส่องดูอยู่ตลอดเลยนะคะ รักมากค่ะ รักเหมือนกันค่ะ จากใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรปรุงแต่งเลยค่ะ รักมากๆจริงๆ น้องเนยคือที่หนึ่งของพี่ <laughs> อืม ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้มันแบบว่าจะยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึก โตมากแล้วนะคะเนี่ย ไม่จริงหนูเพิ่งสี่ขวบเอง ได้ค่ะ หนูจะเป็นน้องเนยสี่ขวบเองค่ะ สี่ขวบแล้วกินผักได้หรือยัง เดี๋ยวนี้หนูกินผักได้เยอะขึ้นนะคะ จริงๆนะ พอเริ่มเริ่มโตแล้วใช่ไหม เอ้ยไม่เอายังไม่โต <laughs> ยังเป็นสี่ขวบอยู่ แต่ว่าพอสี่ขวบแล้วใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าการเป่าเค้กก็อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแต่ก่อนตอนเด็กๆเนยจะรู้สึกว่าพอวันเกิดสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันเกิดคือเค้ก คือของขวัญอะไรเงี้ย คือการร้องเพลง Happy Birthday อะไรเงี้ย แต่พอเริ่มโตอายุสี่ขวบแล้วใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นว่าจะต้องเป่าเค้ก นั่งคุยกับแม่ แม่ก็ถามว่าอยากได้ของขวัญอะไร หนูก็บอกว่าอืม ไม่ได้คิดเลย ไม่ได้อยากได้อะไรเลยนะตอนนี้ แล้วก็เข้าหมดซึ้งว่าแบบขอให้ทุกคนปลอดภัยก็พออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือที่พูดจริงๆนะ ไม่ได้แบบพูดแบบว่าดูดีแต่ว่าพูดคำนี้ไปจริงๆ เพราะว่ารู้สึกอย่างนี้จริงๆตอนเนี้ย คือขอให้ทุกคนปลอดภัย ก็แบบรู้สึกดีมากสบายมาก เห็นแบบว่าที่ทุกคนทำโปรเจกต์ให้กันด้วย คือเห็นมาตลอดเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าหนูเป็นคนขี้ส่อง ที่ส่องอ่ะ ก็เพราะว่าอยากรู้ว่าแต่ละวันแต่ละคนแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย หนูก็จะสามารถเห็นทุกคนได้จากสิ่งที่หนูส่องนี่แหละ ถึงหนูจะไม่ได้มาหาทุกวัน แต่ว่าหนูก็รู้ตลอดว่าทุกคนทำอะไรให้ หรือว่าทุกคนรู้สึกยังไง ถ้าทุกคนติดแท็กหนูมาใช่ไหมคะ หนูอยากรู้ว่าแต่ละวันคนของหนูเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง ก็เหมือนได้ติดตามทุกคน ไม่ใช่แค่ทุกคนติดตามหนู แต่ว่าหนูก็เหมือนได้ติดตามทุกคนผ่านทางนี้เหมือนเหมือนกันก็ได้เห็นทุกอย่างเลยค่ะ ที่ทุกคนทำให้ มีความสุขมากๆเลยกับสิ่งที่ทุกคนทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าโปรเจกต์วันเกิด ไม่ใช่แค่หนู แต่ว่าพ่อกับแม่หนูก็เห็น เขาก็ยังพูดอยู่เลยว่าอยากไปทุกที่เลยอะอย่างเมื่อวานแม่เห็นว่าเอ้ยที่นี่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเป็นที่ขอนแก่น แม่บอกว่าเนยเราไปขอนแก่นกันไหมอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่ามันก็จะยากหน่อยเพราะว่าช่วงนี้หนูกักตัวด้วย ความจริงหนูอยากรู้ว่าแต่ละโปรเจกต์ของหนูใช่ไหมคะ มันมีระยะเวลาใช่ไหมอะอย่างลิฟต์หรืออย่างสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยที่หนูได้เห็น หนูแคปเอาไว้เหมือนกัน ก็แคปเอาไว้ว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนเลยยังไง หนูอยากรู้ด้วยว่าแต่ละที่อ่ะมันมีถึงวันไหน เพราะว่าหนูต้องอยู่บ้าน ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะยังมีที่ไหนอยู่บ้างที่หนูสามารถแบบยังสามารถให้หนูไปได้ เพราะกว่าหนูจะได้ออกจากบ้านก็น่าจะเลยวันเกิดแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอยากรู้แต่คือความจริงคืออยากไปทุกที่เลย อยากเก็บภาพให้ได้ทุกที่ เคยคิดนะว่าแบบอยากไปตอนที่ทุกคนอยู่ด้วยอะไรเงี้ย แล้วแบบไปเซอร์ไพรส์ คือคิดไว้เยอะมากเลย ตอนที่ยังไม่เกิดเรื่องราวอะไรอย่างนี้ขึ้นนะคะ แต่ว่าพอเกิดแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบก่อน ก็ถ้าสมมุติว่าสามารถออกไปได้แล้วจะไปแน่ๆค่ะ สัญญา จะตามเก็บให้ได้เยอะที่สุดที่สามารถไปได้ แต่ว่าบอกหน่อยนะแบบว่าบางคนหรือใครรู้อันไหนบอกก็ได้ว่าที่นี้แบบมีถึงวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจัดย้อนหลังเอาไหมเฮ้ยจริงเหรอ <laughs> ดีนะ แต่ว่าเกรงใจด้วยค่ะ เหมือนสถานการณ์อย่างนี้มัน คือถ้าพูดตรงๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเก็บเก็บเงินเอาไว้อะไรเงี้ยแบบออมๆเอาไว้บ้างส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย คือถ้าจะจัดใหม่ก็จะกลัวกลัวแบบมันจะใช้จ่ายเยอะอะไรเงี้ย เพราะว่าที่หนูเห็นทุกคนตั้งใจทำให้หนูมาก สวยมาก เห็นทุกอันเลยค่ะ มีความสุขมากเลยรู้ไหม ดูแลตัวเองด้วยนะคะ หนูก็จะดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะ ก็จะพยายามมาหาบ่อยๆ เพราะว่าได้หยุดเยอะเลย ช่วงนี้ทุกคนก็ยังต้องไปทำงานอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่า มันเหมือนแบบเราก็ต้องทำมาหากินเนาะ มันแบบว่าเราก็ต้องกินต้องใช้อะ หนูอยู่ในช่วงกักตัวก็ต้องต้องกักจริงๆแหละ แต่ว่าทุกคนที่ยังต้องทำงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วย ป้องกันให้แบบว่าป้องกันที่สุดอะ เพราะว่าเหมือนอ่านข่าวอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันแพร่เร็วด้วยใช่ไหมคะ ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ เป็นห่วงนะ อืม ใช่งานก็ต้องทำเลยก็ต้องเลี้ยงดู น่ารักจัง <laughs> เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงดู <laughs> สู้ไปด้วยกันค่ะ มีหนูอยู่เข้าใจไหม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย